สาธุนิพพานังเยนะกะลังธัมมังเยนะกะลังไส ยังวัน โต ตังโนมะกังบุญติสีตุงธัมมมุตตัมมังปัจจังอารัตนังกะโล มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุรณมหินิยังพุทธเสฏฐังนะมิตวาพุทธกตัสสะสักกัจจังธัมมัญจา สังฆัญจานะมิตวาสักกาลจนะปะตังมลายาวัตถุปลามัทธวิจิตังอารัมภิสังสมาเสติสาทโว ดูลาสัมปุริสะตั้งหลายอาจารย์เจ้าตนแปลงคัมภีร์มาลัยอันนี้หากตั้งไว้คือเป็นที่ไว้ และสักการะปูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเพื่อให้หายอันตราย ถึงภายในและภายนอกถูกตั้งขอบขันตาสีมาด้วยคัมภีร์มาลัยอันนี้และนาตามอัฏฐกถาแห่งบาทอันนักปราชญ์เจ้าทั้งหลาย จากได้วิสัชนาบัดนี้แต่เติดนมิตว่าผู้ข้าก็ไว้ยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการ กับทั้งปริยธรรมดวงบานงามประเสริฐอันบังเกิดแต่พระปุราณมิตวาผู้ข้าก็ไว้ยังพระอริยสงฆ์ ตนทลงจตุปริสุทธิสินใสสะอาดตนปฏิบัติตามหอยพระพุทธบาทสัพพัญญู ได้นำเอาคำสอนตนกูโลกลาเพื่อให้เกิดศรัทธาแก่คนและเทวดาทั้งหลายและนาอาติเตกะเล ในกาลอันล่วงแล้วยังมีตนแก้วมหาเถรตนหนึ่งชื่อว่าเตปะมะไลตนทะลง สินใจวิเศษประกอบไปด้วยเหตุฤทธิญาณนิสายะก็อาศัยซึ่งบ้านอันหนึ่งชื่อว่ากัมโพจกาม อันเป็นที่อยู่ในทวีปอันเป็นที่อยู่แห่งแก้วเจ้าทั้งสามประการเอกเทวสังยังมีในวันหนึ่งมหาเถรเทพตนองอาจเจ้าก็ลีลาไปดู ยังนรกเพื่อจะโยกเอายังฝูงเปรตอันใดสังเกตไว้เมื่อนานประเวสิตัวก็ไปสู่สำนักแห่งพญายมบานั้นแลในเมื่อพญายมได้หันพระตนแก้ว เทพมาลัยก็พาสลายแจ้งจอดฉลาดทุรอดทุอันว่าพันเตภควา พันเตกไว เจ้าตนบุญมากเจ้ากูลุกจากประเทศเขตได้มานั่นจาติปากโตมหาเทเตปะมาลัยก็ขานคำไปว่าเราลุกจากจุมพูทวีปเมืองคนมา มีกรรมปรารถนาใครโปรดปงสัตว์อันต้องตุกโทษมีอยู่ในอบายแต่ลิลิยามราชาพญายมราชก็ยกนิวาสวันตา ว่าข้าแต่เจ้ากูผู้มีบุญจบฉลาดทุรอดอันว่าเจ้าเมืองนอกจุมปูเขายังกระทำบุญมีมากหรือว่ากระทำบาปมีหลายอันจา เตสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายมวลมากเขาละคาบไว้เมืองคนปาเอาตนตัวเข้ามาสู่มาอยู่ห้องอบาย ยังมีหลายเหลือล้นเขาปรารถนาใครพ้นจากทางทุกโทษใครเสวยสุขโสดสำราญด้วยบุญสมภาร แห่งพระเป็นเจ้าแด่พ้องเตอที่นั้นมหาเถรเทพมาลัย ก็ทะลงสินใส่ตนเจ้าลีลาดไปดูยังองค์นรกอันต้องทุกโทษมีอยู่หลายโกฏหลายแสนเจ้าก็ไปสู่แดนนรกแปดแห่งอากาม วิบากหากตกแต่งให้เป็นไปมีต้นว่าวิตรณีหม้อใหญ่โลหะกุมพีใจก็ดีอุสัตตนรกมีขอบเขตสังคตนรก เปรตคุณกลัวตายแล้วกลับกลายมาเป็นตัวดังเก่าอเวจีนรกนั้นเล่าไฟร้อนเอาด้วยกองไฟ บังเกิดขึ้นเป็นไปหลายเรื่องโลลุวันนรกเป็นดังเครื่องของจากสัตนรกข้าแผ่วลอดวิริยะนรกขอดสุดปลาย เจ้าก็บ่รู้ได้แต่ใจมีมาไกโปรดพงนรกอันได้ตกอบายเจ้าก็กฎหมายสังเกตไว้เว้นแต่โปรดบ่ได้ ก็กระทำเว้นใหญ่ห้าประการจักมาทรมานกรรมวิบากก็เป็นกรรมหาก อันจักลงไหวทาพระอริยเมตไตรจักลงมาทะไลภายโพดเพื่อหือพ้นโทษมาไปลูนและนาที่นั้นมหาเถรเทพมาลัย ก็เพ่งไปคืนไว้บ่จ้าสู่สำนักโยมราชาอาหาก็กล่าวไหว้มหาราชตนฉลาดเป็นใหญ่ในอบาย ฝูงสัตว์ทั้งหลายมวลหมู่ทวนนาโกถึงยิ่งใจอันทะลงทุกในอบายยังมีหลายมากล้นเขาบอกไก่พ้นคือพวกกระทำเวรห้าประการ ยังจะรอนาถพระตนบานบ่เศร้าคือพระอริยเมตไตรเจ้าจะลงมาโปรดและนายามราชาพญายม ก็ยกมือข้าพันตาวะกะแต่เจ้าตนบุญมีมากตนกรุณาโปรดสาธุดีๆอันหนึ่งผู้ข้าขอสั่งกรรม ขอได้เมตตานำเอาไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปูให้เขาเร่งรีบกระทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา อย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทละสาและปีกอบขึ้นมาที่เก่ามาให้ทะลงทุกเล่าในอเวจีให้เขาได้หลีกไกลหลีกเว้นให้พ้นจากทาง เข้าสู่อบายขอนิมนต์พระเป็นเจ้าจงได้พ่ายแผ่เอากรรมนี้ไปบอกแก่เจ้าเมืองจุมปูอย่าให้เขาได้กระทำ ปาณาติบาตอย่าเข้าอำนาจแห่งตัณหาอย่าจะมีใจโมหะโลภอำเอาของท่านอย่าเล่นชู้จากผัวเมียตน อย่าจุไล่คำสนส่ออย่าดื่มน้ำเหล้าล่ออย่าเมาอย่ากวนกำด่าจีตีพามอย่าใจห้าม ด่าพ่อตีแม่อย่าได้ตัดไม้สลีมหาโพธิ์อย่าได้มั่งแก้วโกฏและเจดีย์กระทำให้แก่ภิกขุณี กระทำให้เลือดตีนพระเจ้าออกจงปากันประกอบไปด้วยหิตานุหิตาปากันมันพิจารณา จำเริญเมตตาภาวนายังเทวทูตตั้งหาจะได้เป็นบุญไปแก่เจ้าไปสู่จันฟ้าและเนรปาน ขอนิมนต์ท่านเป็นเจ้าจงได้เอากำนี้ไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปูนิปเตอร์เทโลอันว่ามหาเถรเจ้า เทพมาลัยตนองอาจได้ยินคำสั่งพญายมราชาก็เสด็จมาด้วยดวงอากาศมาถึงอาวาสวิหารตน มาถึงวันลุนลอดจงเจ้าแจ้งถอดมาถึงเจ้าก็ถือเอายังวีและบาทลงไปย่อมปาดกาดปริมณฑลก็เสด็จโหน ไปสู่บ้านโภชนาคามอันเป็นที่เคยเอาเข้าบิณฑบาตในอาวาสเกหาที่นั้นแลมนุษย์ตาอันว่าคนทั้งหลาย ที่นั้นเขาก็กล่าวทันเตือนกันว่าดูแลหญิงใจทั้งหลายเฮยบัดนี้ตันมหาเถรเจ้าตั้งมาเมตตาจุงปา การหาสั่งมาใส่บาตรทุกคนคนขออาราธนานิมนต์ไว้ก่อนเพื่อบ่ให้ผู้ข้าทั้งหลายย่อนจังตาน หญิงชายลูกหลานเจ้าบ้านเขาก็ออกปากนิมนต์เขาก็ยอยงเขาใส่บาตรอยู่ในหัตถบาทตามวินัยกอง แล้วผู้จบสอนฉลาดก็มาเว้นเข้าบิณฑบาตแล้วปากันอุทิศหยาดน้ำไม่ตานก็มีวันนั้นแลอัฏฐในกาลยามนั้นมหาเถรเจ้า ก็ถือโอกาสเจนจาว่าดุลามุปาสกาอุบาสิกาเฮยจงปากันฟังกำเราจะกล่าวตามที่หุกกล่าวมา แห่งฝูงสัตว์ตาเป็ดใหญ่อันอยู่ในนรกน้อยใหญ่บ่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนเขามีมากแดนเหลือแหล่เขาปากันแผ่กำมหายังสันตปวัตวงศาพี่น้องอันอยู่ในห้องเมืองคน ขอปาเอากันเมตตาฝูงเพชรใหญ่ให้ได้ใจไฟจมบานจงมีหักษาศีลฟังธรรมอย่าขาดให้ได้ใส่บาตรอุทิศหยาดน้ำไปหา ยังฝูงสัตว์เพศใหญ่ให้เขาได้พ้นจากนรกเพื่อจะได้ยกขึ้นสู่สวรรค์ไปเตรียมตามเทพไกลตนท่านไทยอินตา เพื่อได้ไปปูจาติวิเศษเพื่อพระเกศแก้วจุฬามณีชลีมหาธาตุจะได้ขาดทุวันศีลเดชเตอว่าอัน ส่วนมหาเถรเทพมาลัยกันได้สั่งมนุษย์สาเจ้าชมพูสันนั้นแล้วก็กากาแก้วไปสู่อาวาสแห่งตนก็มีวันนั้นแล ตั้งแต่แรกนั้นไปอันว่าคนทั้งหลายปากันเว้นจากกรรมห้าประการคือบอกกระทำปาณาติบาตบอกฆ่าสัตว์ลักของท่านบ่เล่นจู้จุไล่หลอกลวงภัย บ่ดื่มกินสุราเมลัยเต้าแต่กระทำกรรมอันดีมีต้นว่าหือตานหักษาศีลภาวนา ไปบ่ขาดประกันใส่บาตรหยาดน้ำอุทิศทานไปหายังฝูงสัตว์หมู่เปรตเพื่อให้เขาได้พ้นจากเขตอบาย ก็มีวันนั้นแลนิธิตังขียาอันได้กล่าวแก้ไขยังเทพมาลัยจาโด เพื่อเป็นบุญทักษิณานุปทานอุทิศบุญกุศลไปถึงแก่คุณพ่อทวีใจกวีวรลักษ์พุทธุที่ตายไปสู่สัมปรภพ ไปหน้าก็บังคมสมเร็จสาเด
สา ธุ